หนูพยายามเลยไม่ยอมให้ช่วย โอ้ โอ้สำเร็จจริงๆอ่ะ ป้าใช่ไหมสอนให้พับอ่ะ
ติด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  นี่ไม่ออก
โอ้ต้องพับเองย่าพับให้ไม่เอาเลย นั่นโอ้เอาให้ตรงกันเหรอ
วาน
โอ้
พับเล็กลง
โอ้ ไม่จ่ายไปไหน พับกี่ครั้งลูก
พับพับ
โอ้ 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 โอ้ได้สำเร็จสำเร็จเอาที่ค่อยๆ พับให้ไม่ยอมเลย หันมือ
แม่ถ่ายรูปให้น้องหน่อย
โอ้ถ่ายรูปให้น้องหน่อย
น้องเก่ง
เก่งโอ้ โอ้ แม่ขาถ่ายรูปให้น้องหน่อย น่าสำเร็จแล้วตังเหรียญเราอยู่ไหน ป้าปุ้ยก็เอากระปุกมาให้
ไม่ได้
เยอะแยะเลย โหส่งไปให้พ่อมิกดูนะ ยิ้มหวานทางนี้หน่อยยิ้มหวานทางนี้ลูกยิ้มหวานใส่ย่าหน่อย ไม่ <laughs> เอา
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะโอเคก่อนเอาโอเค โอ้โห เจ๋งมากจิ๊บจิ๊บ I love you เป็นไหม